ปลามังกรครับ แมลงสาบครับ ทำไมตัวแบบนี้เลยครับ ทิ้งลงไปครับ ดูครับ โดดลงไปครับ จะตัวแล้ว เอาเอาลงไปสู่เอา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 
<laughs> เลือกกินบ่ถูกเลยว่ะ
อิ่มแล้ววะ เลือกมาถือ
<laughs> เลือกบ่ถูกให้หลายโพด มาแล้ว เบ้ย
นะ เนี่ย
อ่ะ
เห็นแมนมาสิเห็น
เห็นเลยแถวเบิ่ง
ครับการกินเหยื่อครับ แมลงสาบ ของชอบไอ้ทอง ตัวไหนอีกตัวนี้ไกลๆนี่ครับใกล้ๆนี่ครับดินเน่าๆ ต่ำโอ้ยมันเริ่มอิ่มแล้วมันสวบคอยแล้ว
อิ่มแล้ว กัดกินก็บ่หมด อืม
แอะว่าสันว่า เดี๋ยวจากตัว
หมดละ เบิ่งดูมันมีตัวมันอาจจะมีตัวที่ปีนอยู่ขอบสระ
เออ ตู้เกือบแตก ได้ยังไม่ทอง ไม่ เอาลงอีกตัวหนึ่ง
พอแล้ว
เอออีกตัวหนึ่ง อยู่ฝาเอาลงอีกตัวหนึ่ง
โอ้ย
หมดแล้วหมดแล้ว
ฟ้าใส่เอาฟ้ามา
นี่ครับ มาแล้วมาแล้ว ไอ้ทองเจอยัง เขาแก่แล้วมันเข้าแก่แล้วตู้แตกซะเนาะ โอ้โห โอเคครับ การให้อาหารปลา สำเร็จก่อน เป็นปลาที่กินดูไล่พอสมควรครับ
เฮ้ยเอ็นเยี่ยม